BDBMA App Budget Database of Bangkok Metropolitan Administration ระบบเผยแพร่ข้อมูลด้านงบประมาณของกรุงเทพมหานคร นวัตกรรมที่พัฒนาคือ BDBMA App สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นระบบเผยแพร่ข้อมูลด้านงบประมาณของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กระบวนการและวิธีการปฏิบัติงานด้านงบประมาณของกรุงเทพมหานครมีการเปิดเผยข้อมูลที่มีศักยภาพสูง สอดคล้องกับนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร Open Bangkok พร้อมทั้งมีการบริหารงบประมาณเชิงรุกที่สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ด้วยความเป็นมืออาชีพ ในการบริหารจัดการมหานคร ผลสำเร็จตามตัวชี้วัด BDBMA App 1. แอปพลิเคชันสามารถใช้งานได้ ซึ่งสำนักงบประมาณกรุงเทพมหานคร ได้จัดทำแบบสอบถาม และสำรวจกลุ่มเป้าหมาย 3 กลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ซึ่งหมายถึงหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร 77 หน่วยงาน เจ้าหน้าที่หน่วยรับงบประมาณ ซึ่งหมายถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านงบประมาณ ประชาชนที่พักอาศัย หรือมีสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 2. การวัดการนำข้อมูลของ BDBMA App ไปประยุกต์ใช้ ค่าเป้าหมายไม่น้อยกว่า80%พึงพอใจระดับมากที่สุด ผลสำรวจปรากฏว่า ผู้บริหารกรุงเทพมหานครพึงพอใจระดับมากที่สุด คิดเป็น89.09%เจ้าหน้าที่หน่วยรับงบประมาณพึงพอใจระดับมากที่สุด คิดเป็น87.63%ประชาชนที่พักอาศัย หรือมีสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พึงพอใจระดับมากที่สุด คิดเป็น93.00% 3. ร้อยละความพึงพอใจที่มีต่อการใช้แอป ค่าเป้าหมาย ไม่น้อยกว่า80%พึงพอใจระดับมากที่สุด ผลสำรวจปรากฏว่าผู้บริหารกรุงเทพมหานคร พึงพอใจระดับมากที่สุด คิดเป็น90.90%เจ้าหน้าที่หน่วยรับงบประมาณพึงพอใจระดับมากที่สุด คิดเป็น93.96%ประชาชนที่พักอาศัย หรือมีสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พึงพอใจระดับมากที่สุด คิดเป็น97.13%ประโยชน์ของการใช้ BDBMA App ผู้บริหารกรุงเทพมหานครสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเชิงนโยบายได้ หน่วยรับงบประมาณมีข้อผิดพลาดในการปฏิบัติงานน้อยลง และสามารถจัดทำและจัดส่งงบประมาณได้ตามกำหนดเวลา และประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ด้านงบประมาณของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นไปตามนโยบายเปิดเผยข้อมูลศักยภาพสูงของกรุงเทพมหานคร Open Bangkok ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการ ปัญหาความไม่เสถียรของระบบเครือข่าย ซึ่งทำให้การเข้าถึงข้อมูลมีความขัดข้องในบางช่วงเวลา โอกาสต่อยอดนวัตกรรม เพื่อใช้สืบค้นติดตามข้อมูลด้านงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อใช้วางแผนงบประมาณในปีงบประมาณต่อไป และเพื่อใช้ติดตามข้อมูลด้านงบประมาณได้ตลอดเวลา สำนักงบประมาณกรุงเทพมหานครขอขอบคุณครับ